One, two, three, funk it.
ให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก
ให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก กุจุย เป็นยูทูบเบอร์ ชื่อดัง คนหนึ่ง นะ
โอ้ยไม่ดังหรอก
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
มาไลฟ์สดร้าน
ร้าน
ไม่ใช่ไลฟ์สดมาทำคลิปนะคะ อยู่ที่ร้าน My Home นะคะ กับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ อุบลราชธานีกับข้าวอร่อยมากค่ะ confirm เลยว่าอร่อยจริงนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันครับ ตอนนี้นะครับทีมงานกำลังเซตฉาก เพื่อให้เจ๊จุ๋ย รีวิวให้ แซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อย
อร่อย
มาร้าน My Home นะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีตรงนี้นะ
ให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีครับ วันนี้เช่นเคยครับ อยู่กับคุณจุ๋ย กินแซ่บแบบนัวๆวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
ไป อำนาจเจริญค่ะ ไป
ไป
ร้านส้มตำ
ส้มตำยายเพิง
ยายเพิง
ครับ แล้วก็วันนี้พาพี่จุ๋ยทัวร์กินอย่างเดียวเลย แต่ว่ากินเยอะมากแต่ว่าตัวไม่เคย ตัวผอมมากอ่ะตัวเล็ก
เขาก็ดูแลตัวเองดีเขาดูแลตัวเองดี
โอเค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  เดี๋ยวติดตามนะครับเราจะไปไหนกันบ้าง ติดตามนะครับ ระหว่างทางครับ ผมไม่มีอะไรทำก็เลยเห็นลอตเตอรี่กองหนึ่ง เห็นมันวางไว้เฉยๆแล้วพี่จุ๋ยก็ไม่ได้ตรวจผมก็เลยมาเดี๋ยวตรวจให้สรุปว่า มีอยู่ใบหนึ่ง ถูกรางวัลที่ 5อันนี้รางวัลที่ 5โดยที่พี่จุ๋ยก็ไม่รู้ ตกใจมากไม่เคยตรวจให้ใครถูกเลย ยินดีด้วยครับคุณถูกรางวัลที่ 5ครับ
ถูกแบบงงมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ส้มตำยายเพิงจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวไปดู พี่เขาดำแล้วกันเรียกคุณพี่แล้วเรียกคุณพี่เรียกคุณพี่ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเตาถ่านอำนาจเจริญนะครับ เนื่องด้วยแบบ ร้านยายเพิงเว้ยเขากลัวโควิดเขากลัวติดโควิดเขาก็เลยไม่ให้เรานั่งกินในร้านโอ้เคยอุตส่าห์ขับรถมาจากอุบลราชธานีแต่หลายโพสงานเราก็อยู่กับเจ๊จุ๋ยครับ ตอนนี้กำลัง รีวิวการกินส้มตำยายเพิง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เจ๊จุ๋ย จะมีวิธีการกินแซ่บๆแบบนัวยังไงนะต้องตามไปดูนะครับ ส่วนอันนี้เป็น โคขุนทางร้านเตาถ่านอำนาจเจริญนะครับ เป็นแซ่บใช่ไหม ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่อุบลราชธานีครับ ตอนนี้อยู่ห้วยวังนอง ตอนแรกว่าจะไปกินซูกิชิที่เซ็นทรัลครับ แต่ว่า ร้านปิดออเดอร์แล้ว <laughs> ไปไม่ทันเขาก็เลยพาพี่จุ๋ยมาที่เจ๊แขกครับห้วยวังนอง เดี๋ยวจะมาให้รีวิวแบบกินแซ่บแบบนัวๆ ให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีครับ ยังอยู่กับครูจุ๋ยกินแซ่บแบบนัวๆนะครับ
มากินอย่างเดียว
เมื่อวานนี้หลังจาก นกจากซูกิชิมา วันนี้ก็เลยตั้งใจใหม่ว่ามากินใหม่อีกรอบหนึ่ง ด้วยความหิวโหย
อร่อย ทำไม ทำไมต้องแอบหา
กินเป็นแซ่บเลย
อะไรนะ
กินเป็นแซ่บเลย
เอาถ้างั้นจะบอกว่าทำกินฉันบอกเนาะ
กินแบบแซ่บๆให้ดูหน่อย
มันอิ่มแล้ว
เอากินไอติมแบบแซ่บๆ
ไม่ได้
มาถึงช่วงท้ายของเราสองคนแล้วครับ ก็อยากให้ครูจุ๋ยฝากช่องทางการติดตามของครูจุ๋ยหน่อยบ้าง มีอะไรบ้างครับ
มี TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ กินแซ่บแบบนัวๆนะคะ ฝากกดติดตามแม่ด้วยค่ะ
ติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย